มาค่ะชาววันพฤหัสรอบนี้จะมาทำนายให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะว่าดาวตรีเทพย้ายครั้งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าดาวตรีเทพมีอะไรคะรอบนี้ก็มีพระราหูนะคะพระพฤหัสและพระเสาร์ค่ะปกติอะชาววันพฤหัสอะจะเป็นคนที่มีแสงในตัวเองอยู่แล้วนะคะเพียงแต่การย้ายของดวงดาวรอบนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า เออแสงที่เราเคยพยายามมีหรือพยายามสร้างนั้นน่ะแสงนั้นน่ะเป็นตัวจริงของเราไหม การที่ดาวเสาร์เข้ามารอบเนี้ยอาจจะทำให้คุณคิดถึงหลายๆอย่างว่าบางสิ่งบางอย่างอะที่คุณเชื่อมั่นกับคนบางคนหรือเคยศรัทธากับอะไรบางอย่างเนี่ยสิ่งนั้นน่ะเป็นของจริงสำหรับคุณหรือเป็นคนที่คุณไว้ใจได้จริงหรือเปล่าและบางครั้งอะคนที่คุณเคยไว้ใจเนี่ยคุณก็เริ่มกลับมาทบทวนแล้วนะคะว่า ใช่ไหม มันอาจจะฟังดูแรงนะคะแต่อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ขอแค่ชาววันพฤหัสนะคะรู้จักที่จะหยุดคิดมองเหตุการณ์ด้วยเหตุและผลด้วยมีสตินะคะและถ่อมตัวมากขึ้นพิจารณากับสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะคะมันจะทำให้คุณน่ะมีความชัดเจนและมีความคิดที่คมมากขึ้นด้วยค่ะ และปีนี้ขอให้ชาววันพฤหัสเนี่ยอย่ามัวแต่คิดในการเป็นผู้นำอย่างเดียวนะคะให้โอกาสตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นผู้ตามบ้างแล้วคุณจะได้ค้นพบว่ามันมีอะไรดีๆที่คุณต้องเรียนรู้เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตของคุณอีกเยอะเลย และในอนาคตอะสิ่งที่คุณเรียนรู้เนี่ย นำมาซึ่งความเจริญให้กับตัวคุณเองด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กับชาววันพฤหัสทุกคนนะคะส่วนใครอะเจอเหตุการณ์อะไรแล้วบ้างอะในช่วงดาวย้ายคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ